พวกเขามีวิวที่ดีที่สุดจากออฟฟิศ ได้เดินทางไปทั่วโลก และรับส่งผู้คนนับล้านจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่ง พวกเขาคือคนขับรถแท็กซี่ ไม่ เดี๋ยวสิ นักบินพาณิชย์ต่างหากล่ะ แม้ว่าพวกเขาจะยังได้แท็กซี่ หรือบินขึ้นและลงจอดบนรันเวย์ก็เถอะ นักบินต้องมีประสบการณ์ ทำตามข้อกำหนดที่เข้มงวด และยังใช้เวลานานกว่าจะได้เป็นกัปตัน ผู้เชี่ยวชาญเหล่านี้น่าจะมีความลับที่น่าตื่นเต้นนะ และพวกเขาก็มีจริงๆ หนึ่ง กัปตันมีอำนาจมาก ทันทีที่ประตูเครื่องบินถูกล็อก กัปตันมีอำนาจสั่งการ จับกุม และแม้แต่ออกค่าปรับหากจำเป็น หากผู้โดยสารโวยวายเสียงดังในสะพานเทียบเครื่องบิน นักบินมีสิทธิ์ห้ามไม่ให้พวกเขาขึ้นเครื่อง และบินขึ้นโดยปราศจากตัวปัญหา สอง นักบินภูมิใจในเทคนิคการลงจอดของพวกเขา ทุกวันนี้มีขั้นตอนในการบินมากมายที่ใช้คอมพิวเตอร์ช่วย นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมนักบินถึงซาบซึ้งกับการลงจอดมาก ในขั้นตอนนี้มันเกือบจะเป็นการดำเนินการโดยมนุษย์อย่างเดียว และต้องการทักษะอย่างมาก เคยได้ยินพวกเขาพูดว่า ถ้าคุณต้องการชมนักบิน ให้บอกพวกเขาว่าการลงจอดนั้นราบรื่นแค่ไหน นั่นคือความจริง สาม พวกเขาขับเครื่องบินได้ครั้งละหนึ่งประเภทเท่านั้น ในหลายประเทศ นักบินได้รับการรับรองให้ขับเครื่องบินเฉพาะประเภทเท่านั้น และพวกเขาได้ฝึกอบรมอย่างละเอียดเกี่ยวกับเครื่องบินประเภทนี้ หากพวกเขาต้องการได้รับใบอนุญาตในการขับเครื่องบินประเภทต่างๆ พวกเขาจะต้องผ่านการฝึกอบรมเพิ่มเติม โดยทั่วไปแล้วจะใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม เดือน และรวมถึงทฤษฎีการจำลองบิน และการฝึกจำลองด้วย สี่ การเดินทางของพวกเขาน่าทึ่ง หากเป็นไปได้ที่นักบินจะนั่งเที่ยวบินที่เชื่อมต่อพวกเขากับสนามบินหลักของสายการบิน พวกเขาก็อาศัยอยู่ได้ทุกที่ในประเทศ แต่ข้อเสียก็มีมากเช่นกัน อย่างแรกการเดินทางยาวนานแบบนี้ สิ้นเปลืองเวลาที่ไม่ได้ค่าจ้างของนักบิน ข้อ สอง ทุกครั้งที่พวกเขาต้องมองหาที่นั่งฟรี ซึ่งโดยปกติจะมีให้บริการเฉพาะเที่ยวบินเวลาเช้ามืดเท่านั้น หากเที่ยวบินเต็ม นักบินจะไม่ได้เดินทาง นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมพวกเขาจึงต้องออกจากบ้านก่อนวันออกเดินทาง นักบินจำนวนมากย้ายมาอยู่ใกล้สนามบินหลักและขับรถไปทำงานแทน ห้า พวกเขาอาจให้คุณเข้าไปดูในบางพื้นที่ได้ หากคุณกลัวการบิน นักบินอาจให้คุณมองเข้าไปในห้องนักบิน เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจของคุณ และทำให้คุณรู้สึกดีขึ้นได้ ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของนักบินบอกว่า ปกติแล้วพวกเขาจะไม่พูดว่าไม่กับผู้โดยสารผู้ใหญ่หรือเด็กที่ขอทัวร์ห้องนักบินแบบเร็วๆ หก ระบบการบินอัตโนมัติแทนที่นักบินไม่ได้ อีกความเชื่อหนึ่งที่แพร่หลายคือ เมื่อเครื่องบินบินขึ้น นักบินก็แค่นั่งเฉยๆ และไม่ต้องทำอะไรแล้ว ระบบการบินอัตโนมัติจะทำงานแทนให้ แต่ในระหว่างเที่ยวบินอาจมีปัญหาการสื่อสาร การเปลี่ยนแปลงเส้นทาง ปัญหาการนำร่อง นักบินมีงานให้ทำอยู่เสมอ เช่นตรวจสอบการเผาไหม้เชื้อเพลิง ดูเครื่องบินลำอื่นๆ และอะไรก็ตาม โดยเฉพาะอย่างยิ่งอะไรก็ตามนี่แหละ โอ้ ผมทำเจ้าอะไรก็ตามนี่อยู่เสมอนั่นแหละ แม้ว่านักบินจะไม่ถือคันบังคับบ่อยเหมือนเมื่อก่อน แต่พวกเขายังคงควบคุมทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับเครื่องบิน เจ็ด การเรียนเพื่อเป็นนักบินมีราคาแพง การเป็นนักบินพาณิชย์จะทำให้คุณเสียค่าใช้จ่ายหลายล้านบาท อาจอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า ถึง สามจุดสอง ล้าน ขึ้นอยู่กับโรงเรียนการบินที่คุณฝึก ประเภทของการฝึก ประสบการณ์การบินหลายชั่วโมงนั้นมีค่าใช้จ่ายมหาศาล และคุณจำเป็นต้องฝึก โดยทั่วไปในการจะได้รับใบรับรองนักบินพาณิชย์ คุณต้องมีเวลาบินอย่างน้อย สองร้อยห้าสิบ ชั่วโมง แต่สายการบินบางแห่งไม่จ้างนักบินที่มีประสบการณ์การบินต่ำกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สี่พัน ชั่วโมง แปด พวกเขาได้บินฟรี แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าพวกเขาบินไปได้ทุกที่ที่ต้องการ และในเวลาที่สะดวก นักบินมีสิทธิประโยชน์เช่นเดียวกับพนักงานคนอื่นๆ ที่ทำงานให้กับสายการบิน เช่นเดียวกับพนักงานคนอื่นๆ พวกเขาต้องรอ standby ซึ่งหมายถึงที่นั่งว่างในเที่ยวบินที่ต้องการ นักบินส่วนใหญ่ไม่อยากให้วันหยุดพักผ่อนขึ้นอยู่กับสถานการณ์ที่คาดเดาไม่ได้ และยอมจ่ายค่าตั๋ว เก้า นักบินมีการสอบจำนวนมาก ทุกๆ สิบสอง เดือน นักบินจะต้องสอบอะไรที่คล้ายๆใบขับขี่ แต่เป็นของเครื่องบิน ทุกหนึ่งปีหรือครึ่งปีขึ้นอยู่กับอายุ นักบินต้องผ่านการตรวจสุขภาพ ทุก หก เดือน นักบินจะต้องผ่านการประเมินจำลองสถานการณ์ฉุกเฉิน นอกจากนั้นยังมีการทดสอบทางเทคนิค ความปลอดภัยในการบิน และการฝึกอบรมการตรวจสอบสินค้าอันตราย และอื่นๆ หากนักบินสอบตกก็จะถูกย้ายออกจากหน้าที่การเป็นนักบิน สิบ นักบินร่วมนั้นสำคัญพอๆกัน มีความเชื่อที่เข้าใจผิดว่านักบินร่วมเป็นนักบินฝึกหัด หรือผู้ใต้บังคับบัญชาที่ไม่ทำอะไรเลย นอกจากรอให้กัปตันสั่ง ความคิดเห็นนี้ห่างไกลจากความจริงมาก นักบินร่วมเป็นนักบินอาชีพที่มีคุณสมบัติครบถ้วน และขับเครื่องบินได้อย่างไม่ยากเย็น ตำแหน่งงานของพวกเขาไม่ได้เกี่ยวกับทักษะ มันเป็นเรื่องของความอาวุโส นักบินและนักบินร่วมมักจะผลัดกันทำหน้าที่ เช่นถ้านักบินคนหนึ่งขับเครื่องบินไปสิงคโปร์ นักบินอีกคนก็จะบินขากลับซิดนีย์ สิบเอ็ด นักบินและนักบินร่วมกินอาหารต่างกัน เหตุผลสำหรับข้อควรระวังนี้ง่ายมาก ลองจินตนาการว่านักบินทั้งสองคนกินอาหารแบบเดียวกัน และเกิดอาการอาหารเป็นพิษสิ ในกรณีนี้ทั้งสองคนจะควบคุมเครื่องบินไม่ได้ หากพวกเขายังอยากกินอาหารแบบเดียวกันให้ได้ และไม่ยอมกินอย่างอื่น ก็มีมาตรการความปลอดภัยอีกวิธีอยู่ นักบินจะกินอาหารในเวลาที่ต่างกัน หากนักบินคนหนึ่งกินอาหาร และยังรู้สึกโอเคในอีกหลายชั่วโมงต่อมา นักบินอีกคนก็กินได้ด้วย นอกจากนี้ยังปลอดภัยมากกว่าในการขับเครื่องบิน เมื่อมีนักบินคนใดคนหนึ่งพร้อมปฏิบัติงานเสมอ สิบสอง ไม่มีห้องเก็บสัมภาระใต้เครื่องบิน หลังจากดูภาพยนตร์แอคชั่นต่างๆ ผู้โดยสารหลายคนจินตนาการว่า นักบินของพวกเขาอาจเปิดประตูลับที่พื้น และไปตรวจสอบห้องเก็บสัมภาระตอนไหนก็ได้ ในความเป็นจริง เครื่องบินไม่มีชั้นพิเศษที่เต็มไปด้วยกระเป๋าเดินทางและสัตว์เลี้ยง แม้ว่าจะมีห้องเล็กๆที่เข้าถึงได้ใต้ปีกเครื่องบิน หรือห้องโดยสาร พวกมันก็เล็กเกินกว่าที่จะเดินเข้าไปข้างในได้อย่างอิสระ สิบสาม พวกเขาส่วนใหญ่ไม่รู้ทางในสนามบินพอๆกับคุณ หากคุณเห็นนักบินคนหนึ่งกำลังเดินอยู่ข้างหน้าคุณในสนามบิน ไม่ต้องไปถามทางไปยังเกต ห้องน้ำ หรือร้านกาแฟที่ถูกที่สุด นักบินไม่ค่อยรู้เกี่ยวกับสถานที่ที่พวกเขาบินหรอก เว้นแต่ว่ามันจะเป็นสนามบินหลักของพวกเขา หากคุณต้องการข้อมูล ควรถามเจ้าหน้าที่สนามบินจะดีกว่า สิบสี่ มันอาจน่าเบื่อเล็กน้อยในห้องนักบิน สายการบินชื่อดังส่วนใหญ่ ห้ามนักบินของพวกเขานำของที่สร้างความบันเทิงในระหว่างเที่ยวบินเข้าไปในห้องนักบิน ไม่มีการอ่านนิตยสารและหนังสือ หรือต่อตัวจิ๊กซอว์หรืออะไรก็ตามที่เบี่ยงเบนความสนใจจากการควบคุมเครื่องบิน และแม้ว่าผู้เชี่ยวชาญจะแนะนำให้ฟังเพลงเมื่อคุณบิน มันก็ไม่ได้เกี่ยวกับนักบินเลย พวกเขาต้องติดต่อกับเจ้าหน้าที่ควบคุมภาคพื้นตลอดเวลา สิ่งเดียวที่พวกเขาได้รับอนุญาตตามกฎหมายให้ทำได้ เพื่อฆ่าเวลาคือการพูดคุยกับนักบินอีกคน หรือกับลูกเรือ สิบห้า นักบินไม่สนใจสภาพอากาศแปรปรวน พวกเขามักจะส่ายหัวเมื่อได้ยินผู้โดยสารพูดเกินจริงว่า พวกเขาอยู่ในสภาพอากาศแปรปรวนที่รุนแรงมาก นักบินรู้ว่ามีสิ่งอันตรายมากกว่าสภาพอากาศแปรปรวน มันคือกระแสลมขึ้น มันคือมวลอากาศขนาดใหญ่ ส่วนหนึ่งของพายุ หรือปรากฏการณ์สภาพอากาศอื่นๆ ที่เคลื่อนขึ้นด้านบน นักบินจะไม่เห็นกระแสลมขึ้นในเรดาร์ในตอนกลางคืน เมื่อเครื่องบินชนกับกระแสลมขึ้น มันก็เหมือนกับการขับชนลูกระนาดที่ความเร็วสูงที่ แปดร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง กระแสลมขึ้นนี้ยังเป็นอันตรายอย่างมาก เพราะมันผลักอากาศยานขึ้นสู่ระดับความสูงเกินไปที่เป็นอันตรายได้ สิบหก พวกเขามักเหนื่อยล้า สายการบินจำนวนมากกำลังใช้กฎใหม่ที่ทำให้นักบินได้พักผ่อนมากขึ้น แต่บ่อยครั้งที่มันก็ยังไม่เพียงพอ นักบินบางคนยอมรับว่าพวกเขาไม่มีแม้แต่เวลาการกินอาหารระหว่างเที่ยวบิน ส่วนการนอนหลับนั้นไม่ต้องพูดถึงเลย เฮ้ หากคุณได้เรียนรู้สิ่งใหม่ในวันนี้ ไลค์คลิปนี้และแชร์ให้เพื่อนๆด้วย เรายังมีคลิปเจ๋งๆที่คุณน่าจะชอบ แค่เลือกคลิปที่อยู่ทางซ้ายหรือขวา ลองดูและสนุกไปกับมันสิ ขอให้เพลิดเพลินไปกับชีวิตสดใส